ออสเวลไลฟ์ Alpha Oil DHA ตัวนี้ทุกคนน่าจะมั่นใจกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของหนิงละว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะเป็นผู้ใช้จริงตั้งแต่มันอยู่ประเทศออสเตรเลีย DHA เนี่ยนะคะ อย่าให้ขาด DHA เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเด็กอีกต่อไปแล้วนะ ถ้าคนท้องเนี่ยนะสามารถรับประทานได้ตั้งแต่ก่อนเตรียมตัวจะมีลูก พอมีลูกแล้วครบ 3 เดือนทานไปเลย แล้วก่อนคลอด 3 เดือน ยังไงก็ต้องทาน DHA เพราะ DHA จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเซลล์เนี่ยให้เจริญเติบโตได้ดีมาก พอโตขึ้น DHA ก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองบำรุงสายตา ส่วนคนทำงานอย่างพวกเรา ภาวะความเครียดหนักๆ มันก็จะทำให้ร่างกายเราสมองไม่ค่อยดี DHA ก็ช่วยได้สำหรับคนทำงาน และที่สำคัญ DHA เหมาะกับคนสูงวัยสูงอายุ เพราะคนสูงวัยสูงอายุเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์เทียม การเป็นอัลไซเมอร์เทียมเนี่ยมันจะทำให้เขาหลงหลงลืมลืมๆถ้าอยากสมองดี พัฒนาการดี เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินดีก็ให้ DHA น้องนิลินทาน 2 เม็ดแล้วค่ะหนิงทานประมาณ 2-4 เม็ดต่อวัน แม่หนิงก็จะทาน 2-4 เม็ดต่อวัน แต่ถ้าเป็นคนที่ท้องอยู่ทาน 2-3 เม็ดต่อวันค่ะ